อืม นัว แซบคอยเด้
Nommind Channel
สวัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับนมไม้สาวอุดรจ้อนสิ่นแลนมาเด้อพี่น้องมื้อนี้อีนมสิพาพี่น้องกิน หอยจ้าพี่น้องหอยอีกแล้วค่ะช่วงนี้ หอยสามสามคลิปติดกันเลยนะคะพี่น้อง หอยนั่นหอยนี่ค่ะพี่น้องกินหอยบำรุงหอยค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นหอยแมลงภู่ค่ะตำซั่วใส่กับปุ่นน้ำปลาร้านัวๆนะคะ มาเด้อมาหยุมนำกันค่ะพี่น้อง ผักเครื่องเคียงกับบ่หลายค่ะผักหยังบุอันนี้เขาเอิ้นผักหยังคะบ่จัก <laughs> หอมแขกแล้วก็แตงกวาจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ อื้อหือ แซบคอยเด้ อื้อ นัวขนาด ผักหยังนอนี่แม่พี่น้อง อืม อืม อืมจับครับ อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มาหยุมนำกันค่ะตำใส่ทั้งพริกสดพริกแห้ง ในครัวเพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินกัน หอมแขก หวานดีครับ ขอบคุณข่อย อยู่ข้างล่าง อืม อืม นัว เผ็ดกำลังดี หอยแมลงภู่โลนึงพี่น้อง เอื้อนเพิ่นกินนำเพิ่นบ่กินเพิ่นกำลังเฮ็ดเมนู เมนูเนื้อย่างแหน่ลาบแหน่ อืม ซุ่มข้าวแลงกัน หอมแขกหวานหวาน อืม ว่าหน่วยใหญ่แต่หน่วยนี่ อืม อืม ผักหยังพี่น้องบ่จักอันนี้ ลวกกินกับอันนึ่งปลา กินสดก็แซ่บ อืม แซ่บคัก อืม หอยโลนึง ข้าวปุ้นนิดหน่อย อืม ช่วงนี้ กินแต่หอย <laughs> มันมีหลายหอยนะพี่น้อง หอยมีหลายชนิด มื้อละหอย อืม กินอันใดบำรุงอันนั้นเนาะพี่น้องเพิ่นว่า <laughs> เลยต้องมาดู หอยแมลงภู่ หากินง่ายค่ะ ใส่กำลังดี จังเพิ่นเฮ็ดแนวกินอยู่ในครัว เอิ้นมากินนำก็บอกอะ <coughs> เออสมัคร เอิ้นมากินนำก็บ่มา อยากอายพะนะพี่น้อง อยากอายกล้องพะนะ
เขากินเหรอ เขาต้องใส่อีก เออมันมีหยัง
หอมแขก อืมแซ่บควายเด้
เขาบอกคอยว่า เจ้ามานี่เนาะ ถ้าเฮ็ดเรียกขึ้นไป ป้ามันแย่ก็ มันว่างว่างมันมันเนาะว่างโดนใส่ของ มันใส่ปิดฝาไปล้างฝาปิดนี่เราก็ กินหยัง กินแล้วเนาะแซ่บบ่แซ่บ ผัดกะเพรา อ๋อ เอาก็ลวกต้องลวกมาแล้ว ไป
อืมแซ่บคัก บ่มีฮอดคำเว้าเทิงฟังเพิ่นโสกันอยู่ในครัว อืม
คือของเขาเขา ทอดทอดน้ำมันทอด พักไว้ แล้วแกน้ำมันแล้วถอดมัน เปลี่ยนน้ำมันเอาเอา ถอดข้อมันเพราะมันแข็งตัว เออข้อมันมัน ถ้าเราก็พักไว้ โอ้ ว่าเป็นน้ำมันอะไรบ่ จ้าน้ำถอดมัน
ฟิน
เสียงมันก็
อืม
อ๋อคนมันจะไปหาเขาเขากินได้เขา เขาบอกว่าเขา
แซ่บคัก
เขาไปกินได้ ขอให้หน่อยจะสั่งกัน สั่งกินก็กินก็แก่เลย
อืม อืม
คุณหมอ เจ้าที่ว่าเหมือนกัน
เกี่ยงถาด นัวยันคำสุดท้าย เผ็ดพอดี นะคะ บักพริกแห้งแล้วก็บักพริกสดพร้อม แซ่บนัวน้ำปลาร้าคุณสุวรรณีนะคะพี่น้อง อืมเรียบร้อยดีก็สิขออนุญาตล่ำลาเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ ขออนุญาตล่ำลาคือทุกคลิปค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องไม้เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะและก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมเด้อค่ะพี่น้องผิดพลาดประการใดกินบ่สุภาพจังใดคอมเมนต์ไว้เด้อ น้องไม้สิได้ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขเนาะพี่น้องเนาะ จังใดกะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ลาละค่ะสวัสดีจ้า